เรื่องแปลกๆเรื่องนี้เป็นเรื่องของนายสุเมธครับ นายสุเมธนี่เป็นลูกจ้างขับรถให้บริษัทแห่งหนึ่ง สุเมธมีแฟนชื่อหวาน ขายเสื้อผ้าวัยรุ่นอยู่ที่ตลาด ทุกวันอาทิตย์สุเมธก็จะมารับหวานตอนปิดร้านไปกินข้าวด้วยกันเป็นประจำ ทั้งคู่ไม่เคยมีอะไรเกินเลยเพราะว่าสุเมธเนี่ยเป็นคนสุภาพให้เกียรติลูกผู้หญิงเสมอ แต่หวานซะอีกที่คิดว่าสุเมธเนี่ยซื่อบื้อหัวโบราณน่าเบื่อ แต่ที่ยังคบอยู่ก็เพราะว่าสุเมธเนี่ยเอาเงินเดือนให้หวานเก็บไว้สำหรับแต่งงาน อีกอย่างหนึ่งพ่อของสุเมธก็กำลังจะขายที่ แล้วก็แบ่งเงินให้สุเมธครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งพ่อกับแม่จะเก็บไว้ให้น้องสาวของสุเมธได้เรียนต่อโท ก็คงได้เงินหลายล้าน มันทำให้หวานมีความหวังที่จะมีเงินล้าน ไม่นานพ่อก็ขายที่ได้สุเมธก็ขอหวานแต่งงาน ทั้งค่าเลี้ยงโต๊ะจีนค่าสินสอดทองมั่นก็เป็นล้านนับว่าเป็นงานใหญ่ในระดับคนชั้นกลางที่ไม่ได้ร่ำรวยอะไร สุเมธนั้นออกจากงานไปเซ้งร้านใหม่ให้หวานใหญ่โตขายดีกว่าเดิม ตัวสุเมธก็เพาะต้นกล้าไม้ไม้ดอกไม้ประดับขายดินขายปุ๋ยอย่างที่ตัวเองชอบ เสร็จแล้วก็ไปซื้อที่ริมถนนพอได้ปลูกบ้านหลังเล็กๆด้านหน้าก็เป็นที่ขายต้นไม้ สุเมธมีความสุขกับงานที่ทำ ตกเย็นก็หุงหากับข้าวไว้รอหวานที่จะขับรถมอเตอร์ไซค์ไปกลับเอง สุเมธจะไปรับส่งหวานหวานก็ว่าเปลืองน้ำมันรถ เมื่อหวานมีร้านใหญ่มีลูกค้ามากมายก็ทำให้นัดลูกจ้างขายปลาในตลาดหลงรัก บ่ายสามเก็บร้านเสร็จอาบน้ำอาบท่าเสร็จ นัดก็จะมาช่วยหวานเก็บร้าน หวานก็บอกไม่ต้องช่วยแค่ปิดล็อกประตูเหล็กก็เสร็จแล้ว หวานจะปิดร้านทุ่มหนึ่งรอคนเลิกงานมาซื้อเสื้อผ้า นัดก็บอกว่าอยากจะช่วยอีกอย่างก็ค่ำแล้วเป็นห่วงเดี๋ยวหวานจะถูกจี้ถูกปล้นหวานก็หัวเราะ บอกว่าคนผ่านไปผ่านมาเยอะแยะใครจะมาจี้นัดนั่นแหละที่น่ากลัวมาได้ทุกวันต้องการอะไรหรือเปล่า นัดก็บอกว่าเราเห็นกันมาตั้งสามสี่ปีตั้งแต่หวานอยู่ร้านเก่านั้นนัดไม่จี้ไม่ปล้นหรอกเงินทอง นัดอยากจะปล้นหัวใจหวานมากกว่า แต่นัดก็เป็นแค่หมาวัดหรือว่าหมาที่มองเห็นเครื่องบิน หวานอยู่สูงเกินที่นัดจะเอื้อมถึงแต่ว่านัดก็อยากจะทำอะไรเพื่อหวานบ้าง เพราะว่าสุเมธก็ไม่ค่อยได้มาดูแลหวานเลย หวานก็รู้สึกร้อนวูบวาบที่ได้ยินนัดพูดแบบนั้น นัดเนี่ยเป็นคนรูปหล่อมีรอยสักที่แขน เวลาขายปลานัดมักจะใส่เสื้อกล้ามโชว์ลายสักที่สวยงามกล้ามใหญ่เป็นมัดมัด นัดเป็นคนผิวขาวหน้าตาดีสาวๆหลายคนก็หลงรัก แต่ว่านัดไม่เคยจริงจังกับใคร สาวใจแตกทั้งหลายก็พลีกายให้นัดง่ายๆไม่มีอะไรผูกมัดต่อกัน แต่กับหวานนี่นัดรู้สึกชอบเป็นพิเศษ หวานแต่งตัวเก่งชอบโชว์หน้าอกหน้าท้องบ่อยๆ ถึงจะรู้ว่าหวานแต่งงานแล้วแต่นัดก็ไม่สน คงจะเป็นเพราะศีลธรรมมันเสื่อมก็เลยทำให้จิตใจคนมันต่ำทรามลงทุกวัน ต่อมาตัณหาราคะก็เข้าครอบงำหวานกับนัดทั้งคู่ปิดร้านลักลอบได้เสียกันในร้านของหวานนั่นเอง หวานปิดร้านเร็ว นัดก็แอบซ่อนตัวอยู่ในร้าน หวานก็หลงไหลในตัวนัดเพราะว่าสุเมธไม่ได้หล่อเหลาเหมือนนัด ยิ่งพักนี้ตัวก็ดำดำเพราะต้นไม้กลางแดดถึงจะมีสแลนกั้นกั้นแดดอยู่แต่ว่าสุเมธก็ดูคล้ำลงไปมาก ต่อมานัดก็บอกกับหวานว่าเบื่อที่จะต้องหลบหลบซ่อนๆไม่เคยได้อยู่กันทั้งวันทั้งคืนเสร็จแล้วนัดก็ขอเลิกกับหวาน หวานก็ตกใจขอร้องให้นัดอดทนไม่นานจะเลิกกับสุเมธ นัดก็ว่าเลิกกับสุเมธแล้วหวานจะเหลืออะไร ถ้าสุเมธตายนั่นแหละหวานถึงจะสบายเป็นแม่ไม้ทรงเครื่อง หวานก็ว่าระหว่างหวานกับสุเมธก็ไม่รู้ใครจะตายก่อนกัน รอวันที่สุเมธตายก็คงอีกนาน นัดก็บอกว่าจะรอให้มันตายเองทำไมเราก็ฆ่ามันซะก่อนดีกว่าจะไปรอมันตายเองนัดไม่รอหรอกนัดเบื่อจะเลิกละ นัดก็แกล้งขู่เพราะรู้ดีว่าหวานเนี่ยหลงไหลในตัวของนัดมาก ทั้งคู่ก็เลยปรึกษากันว่าจะฆ่าสุเมธแบบไหนดี นัดก็บอกว่าตัวมีเพื่อนเป็นมือปืนจะลองคุยดูว่าจะเอาค่าจ้างเท่าไหร่ หวานก็เห็นดีด้วย นัดก็บอกว่ายิงทิ้งหน้าบ้านนั่นแหละจะได้หมดเรื่องหมดราว นัดก็ติดต่อเพื่อนได้ในราคากันเองนัดก็แอบนั่งรถเพื่อนไปชี้เป้า วันต่อมามือปืนก็มาเอาเงินกับนัดครึ่งหนึ่งบอกตอนสายวันพรุ่งนี้จะไปสังหารสุเมธ คืนนั้นเมื่อหวานกินข้าวอิ่มพร้อมสุเมธ หวานก็รู้สึกหดหู่ แต่เมื่อเทียบกันระหว่างสุเมธกับนัดเนี่ยเธอยอมเสียสุเมธดีกว่าถ้าต้องเสียนัดไปก็คงจะทำใจไม่ได้ คืนนั้นสุเมธก็กอดหวานแล้วก็เล่าว่าเมื่อคืนก่อนนี่ฝันร้าย ฝันว่าหมาดำมันมารุมกัดจนเจ็บไปทั้งตัว วิ่งหนีไปก็ไปเจอนางยักษ์เอามีดมาผ่าอกควักหัวใจออกไปจากร่าง ก็บอกหวานว่าพรุ่งนี้หยุดขายของสักวันไปทำบุญกันดีกว่า หวานก็ว่าพรุ่งนี้หยุดไม่ได้หรอกมีคนมาสั่งชุดไว้หลายชุดจะเสียลูกค้าวันมะรืนค่อยไป หวานก็อดสงสารสุเมธไม่ได้ก็บอกว่าฝันร้ายมันจะกลายเป็นดีนะ สุเมธก็บอกว่าขอให้เป็นอย่างนั้นเถอะ หวานก็บอกว่าสุเมธหุงข้าวให้กินทุกวันหวานทำหน้าที่เมียได้ไม่ดี อ่าขอให้ยกโทษให้หวานด้วยนะอะไรที่หวานทำไม่ดีหวานขออโหสิด้วย หวานพูดพร้อมกับพนมมือไหว้สุเมธที่อก สุเมธก็บอกว่าหวานเนี่ยเป็นเมียที่ดีที่สุดเลยขยัน ไม่เคยหยุดปิดร้านไม่มีอะไรที่จะต้องมาขอโทษขออโหสิกันอย่าคิดมากสิ พอตอนสายมือปืนก็มาเสร็จแล้วก็จ่อยิงสุเมธที่หัวใจแบบใจเย็น โดยทำทีมาเดินดูจะซื้อต้นไม้ ช่วงนั้นก็มีลูกค้าคนอื่นอยู่สองสามราย พอเสียงปืนดังลูกค้าก็วิ่งหนีไปซ่อนตัว มีคนติดเครื่องรอพอมือปืนยิงเสร็จก็ซ้อนรถหลบหนีไป หวานเปิดร้านด้วยใจที่กระวนกระวายในวันนั้นพอสายๆก็มีโทรศัพท์ของสุเมธโทรเข้ามา หวานรับด้วยมือที่สั่นเทา เสียงก็คงสั่นด้วยแต่ปรากฏว่าเสียงที่พูดมาในสายเป็นเสียงของเจ้าหน้าที่บอกให้หวานกลับบ้านด่วนสุเมธถูกยิงตายอยู่ที่ร้านต้นไม้หน้าบ้านรอแพทย์มาชันสูตรศพหวานก็บอกว่าค่ะเพียงคำเดียวแล้วก็รีบปิดร้าน ไปถึงก็เจอพ่อแม่สุเมธและน้องสาวมาถึงแล้ว ตำรวจได้สอบสวนทุกคนว่าสุเมธมีศัตรูที่ไหนบ้างก็ไม่มีใครรู้ ลูกค้าที่มาซื้อต้นไม้ก็บอกว่าคนร้ายมีสองคนแต่ไม่เห็นหน้าเพราะว่าใส่หมวกกันน็อกทั้งคนขับคนยิง ตำรวจก็บอกจะขอตรวจสอบกล้องวงจรปิดจากมือถือของสุเมธหวานก็ตกใจไม่เคยรู้มาก่อนว่าสุเมธนะติดกล้องตั้งแต่เมื่อไหร่ สุเมธไม่เคยบอกหวานก็ออกจากบ้านแต่เช้าก็ไม่ได้สังเกต หวานก็แกล้งร้องไห้หนัก พ่อประกาศลั่นขอสวดห้าคืนแล้วเก็บศพไว้ก่อนจนกว่าจะจับคนร้ายได้ หวานไม่กล้านอนบ้านตั้งแต่เก็บศพสุเมธเสร็จหวานก็ขับรถเก๋งชวนนัดไปเปิดห้องค้างที่อื่น นัดก็เลยต้องเลิกเป็นลูกจ้าง นัดก็ว่ารอวันที่จะเลิกเป็นลูกจ้างเขามานานแล้ว หวานก็ว่าเงินทองหวานก็มีตั้งหลายล้านไม่ต้องทุกข์ไปหรอกรอสักปีแล้วค่อยอยู่กินกันอย่างเปิดเผยว่าแต่จ่ายค่าจ้างงวดสุดท้ายเนี่ยไม่มีใครรู้นะ หวานก็ถามนัด นัดก็บอกไม่มีใครรู้หรอกสบายใจได้ถึงจะดูจากกล้องได้ก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นรถใครป้ายทะเบียนมันปลอม ทั้งคู่ก็นอนคุยกันบนเตียง ปรากฏมีกลิ่นธูปสลับกับกลิ่นเหม็น เสียงของสุเมธดังขึ้น ว่า มึงคิดว่ามึงจะหนีกรรมที่ทำกับกูพ้นเหรอ มึงหนีคุกหนีตารางไม่พ้นหรอกอีชั่ว มึงคิดว่าชู้ของมึงมันจะรักมึงจริงเหรอฮะอีหวาน เสียงนั้นเหมือนจะดังทั่วห้องหวานกับนัดรีบเพ่นออกจากห้องขับรถออกไปกลางดึก เสียงสุเมธก็ตามมาพร้อมด้วยกลิ่นซากศพหวานก็บอกจะทำไงดีอะ ผีสุเมธตามมานัดก็บอกว่าอยากจะตามก็ตามดีวะเราก็จอดรถทิ้งไว้แล้วขึ้นแท็กซี่สิ หวานก็เลยจอดรถไว้ข้างทางแล้วโบกแท็กซี่บอกให้ไปส่งที่ไหนก็ได้ที่มีคนเยอะๆเมื่อขึ้นนั่งตอนหลังแท็กซี่ก็โวยวายบอกว่าเอาคนเจ็บขึ้นมาไว้เบาะหน้าทำไม ทั้งตัวทั้งหัวมีแต่เลือดลงไปเลยไม่เอาเดี๋ยวรถเปื้อนเปื้อนเลือด หวานกับนัดก็ต้องรีบลง นัดก็บอกไอ้ผีเวรมึงจะตามไปถึงไหนวะไอ้เลวตายเป็นผีก็ไปตามทางของมึงสิวะผู้หญิงเขาไม่รักยังจะมาตามตื้ออีกไอ้ผีหน้าด้านเสียงพัว ปรากฏว่านัดโดนชกเข้าที่ปากอย่างแรงทีนี้กลัวลนลานเลยทีนี้ หวานก็หันหน้าหันหลังวิ่งหนีไปอีกทางเข้าไปยืนสั่นอยู่ในเซเว่น นัดก็พยายามวิ่งหนีข้ามถนนอีกฝั่งแต่ไม่ทันมองรถ ก็เลยถูกรถพ่วง ทับหัวเละแหลกเหลว หวานได้ยินเสียงคนที่อยู่ข้างเซเว่น ร้องเสียงดังบอกว่ามีคนถูกรถชนหวานก็ออกมายืนดูข้างนอก เห็นว่าเป็นนัดก็ทรุดลงร้องไห้หวานไม่กล้าขับรถก็นั่งดูเขามาเก็บศพไป หวานนั่งอยู่หน้าเซเว่นจนสว่างเพียงอาทิตย์กว่าตำรวจก็จับคนร้ายได้ก็ซัดทอดถึงหวานกับนัด พ่อแม่ก็เสียใจมากที่หวานกับชู้จ้างคนมาฆ่าสุเมธซึ่งเป็นคนดี หวานรับสารภาพ หลังจากวันนั้นหวานก็มีอาการทางประสาทเห็นผีสุเมธบ้างเห็นผีของนัดบ้าง ร้องโวยวายจนเพื่อนนักโทษบางคนทุบเขาให้ ผลสุดท้ายก็ต้องเข้ารักษาที่โรงพยาบาลจิตเวช พ่อแม่หวานก็ต้องหมั่นไปเยี่ยม หวานจะสงบเป็นพักๆแล้วก็อาละวาดหนีหัวซุกหัวซุนเพราะกลัวผี ครับเรื่องนี้สอนให้รู้ว่ากรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมคืนสนองจะในรูปแบบไหนก็ต้องชดใช้กรรมนั้นอย่างแน่นอน จะเสวยสุขทั้งที่ก่อกรรมไว้เนี่ยอย่าได้หวังเลยครับเช่นหวานกับนัดเป็นตัวอย่างครับ เรื่องเวรเรื่องกรรมอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่เกิดกับผู้หญิงคนหนึ่งชื่อชบาครับ ชบาเนี่ยเป็นคนเหนือเป็นสาวสวยหน้าตาดีมากผิวขาว นอกจากรูปร่างหน้าตาดีแล้วคำพูดคำจาก็ดีอีกด้วย พูดจาเสียงออดอ้อนก็ได้พูดเป็นงานเป็นการจริงจังก็ได้ นิสัยน่าจะชอบความสะดวกสบายแล้วก็ยังเคยบอกกับเพื่อนๆว่า พ่อเธอเลี้ยงดูให้เธออยู่อย่างสบาย โดยพ่อเป็นคนทำงานต่างๆเสียเอง เข้ามากรุงเทพครั้งแรกก็ได้งานทำที่ห้องอาหาร แล้วก็ได้รู้จักกับคนระดับผู้จัดการที่มากินอาหารต่อมาก็เลยได้ทำงานที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ได้เป็นเลขาหัวหน้าแผนก ชบาในพูดจาดีกับทุกคนแต่ถ้าคนไหนที่ไม่ถูกชะตาก็จะเฉยๆแต่ถ้าเซลแมนคนไหนหน้าตาหล่อๆนี่ชบาก็จะชอบคุยด้วยเป็นพิเศษ เพื่อนๆก็เรียกเธอว่าบาแล้วก็เจ้าตัวเวลาพูดก็จะเรียกแทนตัวเองว่าบาเสมอ ในเวลาต่อมาชบาก็ได้รู้จักกับนายทหารนายหนึ่งก็มียศสูงพอสมควร ชบาเรียกเขาว่าพี่ศักดิ์ พี่ศักดิ์คนนี้มาหาชบาบ่อยๆมีรถส่วนตัวขับ แล้วก็พากันไปนั่งกินข้าวตามร้านอาหารดีๆมีรถเก๋งส่วนตัวอย่างนี้ชบาก็ชอบสิ ไม่ว่าใครก็ชอบความสบาย ไม่มีใครชอบความลำบากหรอก ชบาเช่าห้องอยู่คนเดียวแล้วก็มีห้องน้ำอยู่ในตัวเสร็จสรรพไม่ต้องไปใช้ห้องน้ำรวมปะปนกับคนอื่น ชบาคบหากับพี่ศักดิ์ เขาก็ไม่เคยพูดเรื่องแต่งงานตรงๆแต่ว่าเขาก็พูดทำนองนั้นน่ะ ชบาก็รออยู่ว่าเมื่อไหร่เขาจะเอ่ยปากออกมาอย่างจริงจังเสียที คบหากันนานเป็นปีๆทั้งสองก็ยังไม่แต่งงานกันแล้วชบาก็เกิดความเบื่อหน่าย ในความสัมพันธ์นั้นก็พูดคุยกับเพื่อนให้ได้รู้ถึงความรู้สึก นอกจากนั้นก็ยังพูดกับเพื่อนๆเรื่องเธอจะแต่งงานกับคนที่สามารถทำให้ความฝันของเธอเป็นความจริง ความฝันนั่นก็คือเธออยากจะมีร้านเบเกอรี่สักร้านหนึ่ง เรื่องนี้เพื่อนๆเชื่อว่าเธอคงจะพูดกับพี่ศักดิ์แล้ว แต่แล้วอยู่ต่อมา พี่ศักดิ์ก็หายหน้าหายตาไปอ่า เพราะว่าชบาไม่ค่อยอยากจะข้องเกี่ยวกับเขาอีกแล้วชบาได้แฟนเป็นช่างศิลป์ ทำงานอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งเดียวกับเธอนั่นแหละ หนุ่มคนนี้หน้าตาหล่อเหลาเอาการแต่งเนื้อแต่งตัวมีเอกลักษณ์ของตัวเอง ทั้งสองคบหากันอย่างเปิดเผยเพื่อนๆต่างก็รู้กันหมด ในไม่ช้าชบาก็เลิกเช่าห้องอยู่เวลาเลิกงานจะพากันไปยืนรอเรือหางยาวที่ท่าช้างทุกคืนเพื่อจะกลับบ้านของฝ่ายชาย รู้สึกว่าทั้งคู่รักกันมาก เวลาเดินก็เดินจับมือกันยืนคุยกันใครเห็นก็ต้องรู้ว่า คู่นี้คงจะรักกันมากเรียกว่าดูดดื่มเพื่อนๆเห็นแล้วก็รู้สึกอิจฉา ทั้งคู่อยู่ด้วยกันโดยไม่ได้จัดพิธีแต่งงานอะไรเพื่อนๆก็เชื่อว่าทางบ้านของชบาก็คงยังจะไม่รู้เรื่องนี้ แต่แล้วก็เกิดเรื่องที่ทำให้เพื่อนๆงง ว่าอยู่ๆทั้งคู่ก็เลิกร้างกัน อ้าวมันเกิดอะไรขึ้นรักกันมากมายออกอย่างนั้นแต่กลับมาแยกทางกัน เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ได้รับรู้ความจริงในเวลาต่อมา สาเหตุการเลิกร้างก็เพราะว่าเรื่องนั้นน่ะไปกันไม่ได้ เขามีรสนิยมในทางเพศแปลกประหลาดฝ่ายชายนี่ชอบทำให้เจ็บก่อนเป็นพวกซาดิส ชบาทนไม่ไหวก็เลยขอเลิก ไม่ได้โกรธเคืองไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งอะไรกัน อ่าจากกันทั้งที่ยังรักกันอยู่แหละ ชบาเสียใจทำใจไม่ได้จนต้องลาออกจากงานไปโกนหัวบวชชี เพื่อที่ว่าจะได้ทำใจได้ตัดขาดจากความรู้สึกเก่าๆได้อย่างเด็ดขาด หลังจากที่ชบาลาออกไปนุ่งขาวห่มขาวแล้วฝ่ายชายช่างศิลป์คนนั้นก็ไปเจอผู้หญิงคนใหม่หน้าตาดีหุ่นดี เพื่อนๆก็ได้แต่สงสารชบา ชบาหายหน้าไปนานเป็นปีๆ แต่แล้วเธอก็มาที่ห้าง มาให้เพื่อนเห็นหน้าเห็นตา เธอสึกจากชีแล้วแล้วก็ได้ทำงานเป็นนายตรวจรถเมล์ ในระหว่างที่ทำงานเป็นนายตรวจรถเมล์อยู่นั้นเธอก็ได้แวะมาหาเพื่อนๆมาแวะคุยกับหัวหน้าคนหนึ่งอยู่บ่อยๆ หัวหน้าคนนั้นก็คือหัวหน้าคนเดิมที่เธอเคยทำงานอยู่ด้วยกันนั่นแหละ ชบาได้ปรับทุกข์เล่าเรื่องต่างๆให้หัวหน้าฟังตลอดเขาก็เห็นใจ ต่อมาหัวหน้าคนนี้ก็หาทางรับชบาเข้ามาทำงาน โดยให้มาเป็นผู้ช่วยของเขา ชบาได้กลับเข้ามาทำงานที่ห้างสรรพสินค้าอีกครั้งหนึ่งรู้สึกว่าเธอมีความสุขมาก แล้วก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องราวเก่าๆที่ผ่านมาเลย ในช่วงที่ชบากลับเข้ามาทำงานนั้นในช่างศิลป์แฟนเก่าของเธอก็ได้ลาออกไปหางานใหม่ทำแล้ว ทั้งสองก็เลยไม่ต้องเจอหน้าเจอตากัน ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นการดี การกลับมาครั้งนี้ชบาเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเธอกลายเป็นนักเที่ยวและนักดื่ม คบหากับเพื่อนๆกลุ่มหนึ่งซึ่งชอบท่องราตรีกินดื่มกันจนขั้นดึกดื่น ในช่วงที่ชบาใช้ชีวิตแบบนี้ ปีนั้นสถานบันเทิงพวกดิสโก้เทคกำลังเฟื่อง ชบาก็เที่ยวมันทุกอาทิตย์แต่ว่าไม่เคยทำให้เสียงานจะเลือกไปในคืนที่ตอนเช้าไม่ต้องตื่นไปทำงาน นั่นก็คือเป็นวันหยุดไม่ต้องรีบตื่น ก็จะนอนได้เต็มอิ่ม แต่แล้วพอใช้ชีวิตแบบนี้ได้สักพักหนึ่งก็ดูเหมือนชบาจะคิดได้ เธอก็เลิกไปเที่ยวกลางคืนแล้วก็หันหน้าหาเส้นทางที่ถูกต้อง เธอทำตัวสมัย ข่าวที่ว่าเธอเปลี่ยนตัวเองในครั้งนี้ก็ด้วยคำพูดของหัวหน้าคนที่รับเธอกลับเข้ามาทำงานละ เขาพูดให้สติแก่เธอ เธอหาเวลาไปเรียนการทำเบเกอรี่ เพื่อจะเดินทางไปตามเส้นทางฝันของเธอที่ได้เคยบอกกับเพื่อนๆเอาไว้ว่าอยากจะมีร้านเบเกอรี่ จากการที่ไปเรียนเบเกอรี่นี้เองก็ทำให้เธอได้พบกับผู้ชายคนหนึ่งเขาอายุน้อยกว่าเธอและเขาเพิ่งจะเข้าเรียนมหาวิทยาลัย เพื่อนๆเห็นเขาแวะมาหาเธอที่ห้างบ่อยๆในชุดนักศึกษาเลิกงานแล้วก็หายไปด้วยกัน แต่แล้วอยู่มาวันหนึ่งชบาก็ไปอยู่ที่บ้านของเขาไปอยู่ร่วมกับครอบครัวของเขา เขาอยู่กับพ่อแม่และเขาเป็นลูกชายคนเดียวฐานะทางบ้านเขาดีมาก เพื่อนๆก็เห็นว่าความรักครั้งนี้ของชบารู้สึกจะเป็นจริงเป็นจัง ชบาคงจะมั่นใจในตัวผู้ชายรุ่นน้องคนนี้มากเพราะว่าเธอปล่อยให้มีลูก เด็กคลอดออกมาเป็นผู้ชาย หลังจากลูกอายุได้สองขวบปัญหาก็เริ่มปรากฏชัดขึ้นเรื่อยๆ ชบานี่บ่นกับเพื่อนๆว่าอึดอัดใจมาก พ่อแม่ของเขาที่ทำให้เกิดความรู้สึกกดดัน เพราะว่าตัวเขายังเรียนไม่จบหาเงินไม่ได้ต้องใช้เงินของพ่อแม่ แล้วระหว่างเธอกับเขาก็มีปัญหากันโต้เถียงกันบ่อยๆชบาก็บ่นว่าไม่รู้จะอยู่กันได้อีกนานแค่ไหน พ่อแม่ของฝ่ายชายแทนที่จะรักหลานก็ไม่ใช่อย่างนั้น ซ้ำพูดอีกซะด้วยว่าเด็กคนนั้นอาจจะไม่ใช่หลานของพวกเขา พูดอย่างนี้ชบาก็เจ็บปวดยิ่งนักเพราะมันเท่ากับกล่าวหาว่าชบาไปแอบได้เสียกับผู้ชายคนอื่น ซึ่งเป็นการดูถูกกันอย่างรุนแรงพูดกระทบกระเทือนให้เข้าหูอยู่บ่อยๆแล้วก็ เขาก็ไม่ได้ใส่ใจหลานชายตัวน้อยเลย ระหว่างที่ชบามาทำงานนั้นก็ต้องจ้างคนเลี้ยง พ่อเขาน่ะไม่เท่าไหร่หรอกแต่แม่เขาร้ายมาก ปากคอเราะร้ายท่าทางเป็นผู้ดีเป็นคนมีเงินมีทอง แต่ว่าคำพูดคำจานี่ร้ายกาจอย่างที่สุด ในที่สุดชบาก็ต้องหอบลูกและข้าวของเหมาแท็กซี่ออกมาจากบ้านนั้น เธอเช่าห้องอยู่กับลูกใกล้ๆที่ทำงาน ส่วนสามีนักศึกษาก็ตามมาง้อให้กลับไปอยู่ด้วยกันชบาก็พูดกับเขาตรงๆว่าที่ออกมานั้นก็มันเป็นเพราะอะไรเขาก็รู้ว่าแม่เขาเป็นยังไง เขาก็บอกชบาว่าเขาจะรีบเรียนให้จบแล้วก็หางานทำเพื่อที่จะได้ช่วยเหลือชบาได้ แต่แล้วมันไม่ก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยเขาไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเลยเขาช่วยไม่ได้หรอกเขาก็ยังคงใช้เงินพ่อแม่แล้วก็ยังเรียนไม่จบ แล้วในที่สุดเขาก็หายหน้าไป ชบามาทำงานลูกก็ต้องจ้างเขาเลี้ยงอายุสามขวบแล้วจะต้องเข้าโรงเรียนเงินทองก็ไม่ค่อยจะพอใช้ ชบาก็บ่นกับเพื่อนๆว่าจะหาเงินจากไหนมาจ่ายค่าเทอมให้ลูกเข้าโรงเรียนได้เรียนหนังสือเหมือนกับเด็กคนอื่นๆเขา ในระหว่างที่ทำงานอยู่เพื่อนๆและหัวหน้าก็รู้ว่าชบาเป็นคนมีความสามารถ และก็เป็นคนมีความรับผิดชอบในงานหน้าที่เป็นอย่างดี ช่วงนี้เองก็มีคนพูดว่าชบาหาลำไพ่พิเศษหลังจากเลิกงานแล้วกับผู้ชายที่จ่ายเงินดี รวมทั้งหัวหน้าหลายคนในหน่วยงานต่างๆและกับคนระดับผู้จัดการที่เธอเคยรู้จักสมัยเมื่อทำงานร้านอาหาร ลูกเข้าเรียนหนังสือแล้ว ต้องใช้เงินมาก และเงินเดือนที่ทำอยู่ก็ได้น้อยเหลือเกินห้องก็ต้องเช่าเขาอยู่ไม่มีใครช่วยเหลือเธอได้ เธอก็ต้องช่วยตัวเองให้ผ่านพ้นปัญหานี้ไปให้จงได้ หัวหน้าหลายคนรู้เรื่องนี้ดี ถ้าเป็นพนักงานคนอื่นก็คงจะถูกไล่ออกเพราะทำให้เสียชื่อห้าง ระหว่างนั้นเองก็มีผู้ชายคนหนึ่งคิดจริงจังกับชบาเขาอยู่กินกับเธออย่างเปิดเผยชบาก็เลยเลิกไปนอนกับผู้ชายอื่น เขาคนนี้เป็นพนักงานการไฟฟ้าทำงานมีเงินเดือนดี ชบาเห็นว่าเขาคงจะช่วยเหลือเธอได้ในเรื่องเงินเรื่องทองซึ่งเขาก็ยินดีจะช่วยเต็มที่ แต่เขาก็มีข้อเสียอยู่อย่างก็คือชอบกินเหล้า พอเมาแล้วนิสัยก็จะเปลี่ยนไปตามฤทธิ์เดชของแอลกอฮอล์ หลายเดือนต่อมาชบาก็เลิกกันกับผู้ชายคนนั้นเพราะว่าเขาไปตีลูกชายของเธอ ไม่ว่าเธอจะต้องการความช่วยเหลือจากเขามากแค่ไหนแต่ก็ต้องเลิกและเลิกอย่างเด็ดขาดเสียด้วย ชบานี่เป็นคนรักลูกมากเธอคิดว่าเขารักเธอก็ต้องรักลูกของเธอด้วย ถ้ามาตีลูกแล้วก็อยู่ด้วยกันไม่ได้เพราะเธอนั้นไม่ตีลูกรุนแรง ชบาก็กลับมาหลับนอนกับผู้ชายอีกเพื่อหาเงิน ต่อมาหัวหน้าคนที่เคยช่วยเหลือชบาก็เปลี่ยนที่ทำงานออกจากห้างนั้นไปอยู่ห้างอื่น ชบาก็เลยต้องเปลี่ยนหน้าที่การงานไปควบคุมบัตรเครดิต และต่อมาอีกก็มีการหมุนเวียนกันเอาพนักงานคุมบัตรเครดิตมาเป็นแคชเชียร์ เพราะมีหัวหน้าคนเดียวกันในเวลาคนในหน่วยงานไหนขาดก็จะได้แทนกันได้ ชบาไม่ได้ว่าอะไรเธอทำได้เพราะว่าครั้งหนึ่งเธอก็อยากจะเป็นแคชเชียร์ หลายปีทีเดียวที่ชบาหาเงินเลี้ยงลูกส่งลูกเรียนด้วยวิธีการนั้น เมื่อวันเวลาผ่านไปชบาก็ได้พบเจอกับคนที่ช่วยเหลือเธอได้ ชบามีสามีเป็นตัวตนพร้อมกับลูกอีกคนหนึ่งรวมทั้งเงินเดือนก็ได้มากขึ้นเพราะทำงานมานานหลายปีแล้ว เธอก็เลิกนอนกับผู้ชายเพื่อหาเงินอีกต่อไป ชบาเนี่ยนึกไม่ออกว่าเธอทำบาปกรรมอะไรเอาไว้ชีวิตถึงได้เป็นอย่างนี้นะ เพราะเกิดมาเธอก็ไม่เคยทำอะไรให้ใครเดือดเนื้อร้อนใจไม่เคยสร้างบาปสร้างกรรมที่ไหน แต่ทำไมชีวิตของเธอจึงต้องเป็นอย่างนี้ เธอคิดไม่ออกเลยครับ